หุ่นไล่กานะฮะเป็นหุ่นที่เป็นอุปกรณ์สำหรับการไล่นกกาที่คอยมากวนในไร่นานั่นเอง แต่บางครั้งเนี่ยหุ่นไล่กาเนี่ยก็ทำให้คนกลัวได้เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือจากเรื่องเล่าสยองขวัญหรือแม้กระทั่งฉากบางฉากหรือเรื่องบางเรื่องในหนังสยองนั่นเองนะฮะที่มีการนำหุ่นไล่กาเนี่ยไปใส่เอาไว้นะครับก็เลยอาจจะทำให้คนบางคนนะครับรู้สึกกลัวหุ่นไล่กาขึ้นมาบ้างและใช่ครับเกริ่นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย วันนี้ผมก็จะมาเสนอนะฮะภูตผีปีศาจที่อยู่ในรูปลักษณ์ของหุ่นไล่กานั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือบูบัคหรือว่าบูบาร์กนั่นเองนะฮะเป็นผีสัญชาติโปแลนด์นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันฮะ บูบัคเป็นตำนานจากประเทศโปแลนด์นะฮะ โดยบูบัคเนี่ยจะมีนิสัยที่ชอบลักพาตัวคนไปนั่นเอง ซึ่งกลวิธีของมันเนี่ยก็คือมันจะปลอมตัวเป็นหุ่นไล่กา แล้วก็จะคอยเนียนแอบยืนนิ่งๆอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่มีแหล่งน้ำหรือตรงที่เป็นแม่น้ำนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าหากว่าใครเนี่ยเผลอไปเดินใกล้ๆมันหรือเข้าไปใกล้ๆในเขตบริเวณที่มันอยู่นะฮะ มันก็จะลักพาตัวคนคนนั้นเนี่ยไปทันทีเลย และหลังจากที่มันทำการลักพาตัวไปแล้วนะฮะ มันก็จะทำการลอกเลียนเสียงของคนคนนั้นนะครับเพื่อที่จะหลอกคนอื่นอีกทีหนึ่งนั่นเอง และนอกจากนี้แล้วนะฮะ ถ้าหากว่าถึงคืนเดือนเพ็ญนะครับ มันก็จะมองเหล่าผู้คนที่ถูกลักพาตัวมา หรือก็คือคนที่มันลักพาตัวมาเนี่ย เป็นเหมือนตุ๊กตากระดาษนั่นเอง เหมือนตุ๊กตากระดาษยังไงนะฮะ ก็คือมันจะคอยหาเสื้อผ้ามาใส่ให้แล้วก็เล่นด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเอง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าไอ้คำว่าเล่นเนี่ยมันคือเล่นยังไงนั่นเองนะฮะ แล้วก็บูบักนะฮะมีริ้วล้อหรือว่าลูกน้องเป็นของตัวเองด้วยนะฮะ เพราะว่าในตำนานเนี่ยเขาเล่าว่าเวลาที่มันไปไหนมาไหนเนี่ย มันจะมีแมวนะครับตัวหนึ่งนะครับ มีน้องแมวเนี่ยคอยลากนะครับรถเลื่อนเนี่ยพามันไปนั่นไปนู่นมานี่นั่นเองนะฮะ และนี่ก็คือบูบักนะครับผีหุ่นไล่กาจากโปแลนด์นะฮะ ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะฮะ ซึ่งบางทีเนี่ยเจ้าบูบักเนี่ยอาจจะเป็นกุศโลบายไม่ให้ผู้คนนะครับเดินเข้าไปใกล้ๆริมแม่น้ำหรือแหล่งน้ำในยามค่ำคืนก็ได้ เพราะกลัวว่าแบบมืดและอาจจะไปสะดุดหรืออาจจะเกิดอันตรายขึ้น หรือแบบริมน้ำอาจจะมีตัวอะไรสักอย่างเช่นสัตว์มีพิษอะไรอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ